สวัสดีชาวเพจนะครับ P.O.J Speed Part นะครับช่างพจน์ นู่นช่างการ <laughs> นี่ช่างประถม <laughs> วันนี้ครับมีโปรเจกต์คันใหม่นะครับรถลูกค้ามาดูทรงก็รู้ว่าวัยรุ่นอินโด <laughs> ทรงอินโดยางใหญ่นะครับยางใหญ่ทีนี้มาทำชุด53นะครับเป็น53แล้วตอนนี้มาคือสตาร์ทไม่ติดด้วยนะครับนี่ สตาร์ทไม่ติดเลย นะครับ ก็เลยเจ้าของก็เลยจัด53ไปเลยแล้วก็ลวดเช็คไปเลยทีเดียวนะครับส่วนจะในชุดที่จะใส่จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย นะครับก็ก่อนที่จะไปทำนะครับก็มาดูว่าในชุดที่จะใส่คัน ส้มนะครับเวฟส้มน้องส้มคันนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเป็นชุด53นะครับ ชุดนี้จะถ้าขายทางเพจนะครับจะอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับรวมส่งให้เลยนะครับ 7,000 บาทคือได้ครบ ทั้งหัวทั้งเครื่องเลยครับเนี่ยเขาขั้นครบเลยครับขาดแค่คอลีดนะครับผมถ้าใครจะเอาคอลีดก็ได้นะครับสั่งได้คอลีดผมมีอยู่แล้วนะครับเป็นคอแท้นะครับถ้าจะเอาคอลีดแท้ด้วยก็เพิ่มอีกสักประมาณ700ครับพร้อมเจียแต่งประกอบใส่กับเรือนไปให้เลยนะครับผม ในชุดนี้ 7,000 บาทรวมส่งนะครับได้ของประมาณนี้เลยของครบเท่านี้นะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปไล่กันเลยทีละอย่าง นะครับเริ่มแรกที่ฝาสูบก่อนก็ได้นะครับฝาสูบถ่ายมือเดียว ฝาสูบนะครับเป็นฝาแท้เบิก Honda นะครับเบิกใหม่นะครับวาล์วเดิมแท้กลึงนะครับแล้วก็ จิกขอบนะครับจิกขอบใส่ลูก53นะครับฝาทุกคนนะครับ ทุกคนมีสูตรนะครับอย่างผมเนี่ยองศาตรงเนี้ยผมก็จะมีสูตรของผมนะครับผมจะมีสูตรของผมในการวัดองศาเพื่อให้ได้กำลังอัดที่ตรงกับแคมที่ของผมใช้นะครับผมจะเซตมาแบบนั้นเลยนะครับนี่เบ้าฝาผมจะเป็นงี้แล้วก็ port ก็ทำตามสูตรนะครับสูตรใครสูตรมันอยู่แล้วนะครับสูตรผมก็ประมาณนี้แหละนะครับ ทั้งไอดีไอเสียนะครับ วาล์วแท้ใหม่หมดนะครับสูตรจะมีบาร์ที่แบบมีความขยายมีอะไรนะครับฝาแท้ใหม่นะครับ เสื้อก็เป็นเสื้อ53นะครับที่ผมใช้อยู่ที่ก็ขายทางเพจอยู่แล้วนะครับ ส่วนลูกสูบนะครับลูกสูบผมจะใช้เป็นลูกสูบของ Air นะครับ Air Japan นะครับแหวนลิเคนนะครับแหวนลิเคนตัวนี้ นี่คือแหวนลูกสูบนะครับแล้วลูกสูบผมก็จะหลบวาล์วไปให้นะครับหลบวาล์วไปให้คือหลบวาล์วแบบนี้ถ้าเป็นแคมผมนะสบายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมใช้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าสั่งอ่ะสบายใจได้นะครับเพราะผมใช้จริงนะครับใช้จริงหลบวาล์วเองพวกนี้นะครับแล้วลูกสูบนะครับจะไม่ตัดกระโปรงลูกนะครับจะแต่งแค่ด้านเดียวครับจะแต่งด้านบนคือด้าน ID เนี่ยนะครับผมจะแต่งเพื่อไม่ให้มันชนกับข้อเหวี่ยง นะครับส่วนไอ้ด้านล่างที่เป็นไอเสียไม่เจียนะครับผมจะไว้เต็มเลยเพื่อประคองลูกสูบไว้ไม่ให้กันให้มันกันสะบัดนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกสะบัดเพราะว่าเสื้อสูบแบบนี้นะครับผมทำมาออกแบบมาคือโรงงานออกแบบมาแหละออกแบบมันลื่นสุดๆเลยมันลื่นสุดๆเลย พอลื่นปุ๊บเนี่ยถ้าเราไปตัดปีกเกินเดี๋ยวมันจะหลวมเกินหลวมเกินเดี๋ยวมันสะบัดดังเกินไปนะครับเราต้องมีปลอกคุ้มหุ้มมันไว้นะครับปลอกคุมเขาเรียกอะไรเหมือนหางเสือเรือนะครับเพื่อไม่ให้มันสะบัดนะครับเราต้องมีคุมไว้นะครับเพราะว่า พวกรถซิ่งอ่ะเราไปคว้านฟิตเกินบางทีมันเสี่ยงต่อการติดสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นลูกสูบต้องให้ลื่นนะครับแล้วอันนี้จะใช้ความฟิตที่แหวนนะครับใช้ความฟิตที่แหวน แหวนจะฟิตมากนะครับเวลาใส่จะพอดีเลยแหละนะครับ ต่อไปเป็นปั๊มติ๊กนะครับปั๊มติ๊ก 5.5 นะครับปั๊มติ๊ก 5.5 นะครับสำหรับ 110i รุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้จะใส่อยู่นี่เลยนะครับ ปั๊มติ๊ก 5.5 นะครับ 5.5 บาร์นะครับผมคือปั๊มติ๊ก 5.5 แต่ถ้าเวลาเราวัดนะครับมันจะได้ประมาณ3นะครับจะได้ประมาณ3ก็คือถ้ามีตัวที่วัดอะวัดไอเขาเรียกอะไรวัดแรงดันปั๊มอะนะครับมันก็จะประมาณนั้นเพราะอะไรเพราะว่า มันมี regulate ควบคุมครับ regulate ควบคุมก็คือไอตัวหม้อกระปุกอะหม้อกระปุกขาวๆครับที่อยู่คือตัวทั้งกรอบของมันอะกรอบของปั๊มติ๊กอะครับนั่นแหละมันมีควบคุมแต่ทำไมเราถึงใส่ 5.5 5.5 คือแรงดันที่มันแรงและทำให้นิ่งนะครับคือเหมือนเราฉีดน้ำเผื่อไปเลยครับมันแรงมันดันตรงมันดันแบบแข็งไว้เลยนะครับดันแข็งไว้เลยนะครับทำให้ไม่มีการขึ้นลงขึ้นลงหรือหน่วงอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ข้อดีของมันก็คือน้ำมันจะฉีดคงที่ฉีดเยอะนะครับแต่ข้อเสียของมันคือถ้าจูนไม่ดีมันจะกลายเป็นฉีดหนาเกินนะครับฉีดหนาเกินนะครับ ต่อมาเป็นโซ่ลิ้นนะครับโซ่ลิ้นแต่งนะครับโซ่ลิ้นซับเสียงแต่งนะครับผมอันนี้ก็ใช้กันดูปกตินะครับหัวฉีดนะครับหัวฉีดแท้นะครับหัวฉีดแท้สำหรับไล่9195นะครับเหมาะอันนี้คือทำออกมา53อยู่แล้วครับเพิ่มเบอร์น้ำมันมานะครับแท้เบิกนะครับแท้เบิกนะครับอันนี้แท้เบิกนะ ต่อไปนี่เป็นสปริงวาล์วตัวในนะครับสปริงวาล์วตัวใน สปริงวาล์วตัวในใส่เสริมของเดิมได้เลยนะครับ รถ53กล่องเดิมหรือ53กล่อง remap ที่รอบไม่เกิน 11,000 น่ะสบายนะครับถ้าใส่แข็งกว่านั้นอ่ะผมกลัวว่าจะเป็นภาระละจะเป็นภาระของเครื่องยนต์ละก็เหมือนอะไรอ่ะเหมือนเราปั่นจักรยานแล้วล้อมันฝืดล้อมันแข็งเกินไปอ่ะนะครับรอบมันจะหมุนไม่ดี มันจะสู้ความพอดีไม่ได้ความพอดีรอบจะผ่านได้รวดเร็วนะครับเหตุผลที่สปริงวาล์วตัวในรอบไม่เกิน 11,000 อ่ะสบายใช้ได้ไม่ลั่นแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเรือนนะครับเรือนแท้เนื่องจากคันนี้เป็นเขาเรียกอะไรทรงวัยรุ่นอินโดนะครับทรงวัยรุ่นอินโดผมจะใช้เป็นเรือนขนาด 27 นะครับเรือน 27 ผมคิดว่ามันจะรีดกำลังได้ดีกว่านะครับรีดกำลังได้ดีกว่านะครับ แต่ในชุดที่ขายเนี่ยจะเป็น 27 28 ราคาเท่ากันนะครับเพราะว่าเป็นเรือนแท้เท่ากัน 27 28 ราคาเท่ากันนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่สูตรคนไล่อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคอเลตนะครับคอเลตสั้นนะครับคอเลตสั้นเอาไว้หมกกรองนะครับไว้หมกกรองนะครับ อันนี้ก็เป็นประเก็นฝานะครับประเก็นทองแดงนะครับประเก็นฝาทองแดงนะครับ ถ้าเวลาใส่ฝาแต่งผมก็จะลดความหนาลงนะครับตัวนี้ก็จะบางหน่อยนะครับแต่เป็นประเก็นทองแดงนะครับประเก็นตีนเสื้อแท้นะครับประเก็นตีนเสื้อแท้ กล่องในชุดที่ขายจะเป็นกล่องไฟหมกนะครับกล่องหมกปลดรอบไม่ใช่กล่อง remap นะครับจะเป็นกล่องหมกปลดรอบนะครับ เป็นกล่องหมกปลดรอบแต่คันนี้ ลูกค้าผมแนะนำให้ลูกค้านะครับก็คือกล่องหมกเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บไว้เราไม่ใช้เราจะใช้เป็นราคาเท่าเดิมนะครับราคาเท่าเดิมแต่เราจะ remap กล่องให้เลยนะครับโดยงบเท่านี้คือจะ remap กล่องให้เลยนะครับ แต่ในชุดที่แต่ที่เอามารีวิวเนี่ยก็คือสำหรับคนที่อยากซื้อเป็นชุดเอาไปที่บ้านนะครับไปขายที่บ้านหรือไปใช้ที่บ้านเนี่ยจะเป็นกล่องหมกเปิดรอบนะครับจะเป็นกล่องหมกเปิดรอบ กล่องหมกเปิดรอบคือจะจูนไม่ได้นะครับจะปรับจูนไม่ได้มันจะเป็นสำหรับคนที่แบบอยากลากรอบสูงๆอะไรเงี้ยขี่สนุกสนุกเฉยๆนะครับ ต่อไปเป็นกดคลัตช์แต่งนะครับกดคลัตช์แต่งเนื่องจากคันนี้เป็นสตาร์ทมือนะครับสตาร์ทมือก็ต้องเป็นกดคลัตช์สตาร์ทมือ ถามว่าถ้ากดคลัตช์สตาร์ทเท้าหรือสตาร์ทมือต้องเพิ่มตังค์ไหมไม่ต้องเพิ่มนะครับราคานี้ไม่ต้องเพิ่มเลยนะครับผมโอเค ต่อไปก็เป็นสะพานโซ่นะครับสะพานโซ่ สะพานโซ่ เอาไว้ใส่เป็นชุดกันอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับชุดหนึ่งก็ประมาณนี้ครับถ้าซื้อไปนะครับครบชุดแบบนี้นะครับพร้อมกล่องหมกปลดรอบพร้อมเรือนพร้อมอะไรพวกนี้ชุดนี้จะขายอยู่ที่ 7,000 บาทรวมส่งให้เลยราคาโอนนะครับรวมส่งให้เลยเพราะชุดนี้ไม่มีปลายทางนะครับถึงมีปลายทางคุณก็ต้องมัดจำไม่ต่ำกว่า500นะครับ แล้วก็ปลายทางก็เก็บแพงกว่าอีกนะ สมมติปลายทางสมมติโอนรวมส่ง 7,000 ปลายทางอาจจะ 7,300 เงี้ยครับแต่คุณต้องมัดจำ500อย่างเงี้ยครับ ก็อยู่ที่ความไว้ใจอ่ะผมมีหน้าร้านผมทำรถอย่างนี้อยู่แล้วก็แล้วแต่ความเชื่อใจของนี้อยู่ที่ศรัทธาต่อให้คุณไม่ศรัทธาคุณให้เขาพูดดีขนาดไหนคุณก็ไม่เชื่อแน่นอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ศรัทธานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยประกอบกันนะครับเดี๋ยวถ้าติดเครื่องยังไงเดี๋ยวถ่ายคลิปกันอีกทีตัดต่อกันไปเลยครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวอันนี้ให้ดูการเรียงแหวนลูกสูบนะครับการเรียงแหวนลูกสูบ อันนี้นะครับเป็นแหวนลานนะครับแหวนตัวลานคือตัวล่าง ใส่ตัวล่างแบบนี้ นะครับแหวนที่อยู่ประกบบนล่างตัวนี้จะเป็นแหวนที่ตัวที่อ่อนที่สุดมันจะมีมาให้2ตัวอุ้ยหล่น ให้2ตัวนี้ นะครับ2ตัวนี้ก็คือใส่บนกับล่างของด้านนี้นะครับเดี๋ยวลองใส่ดู สำหรับเผื่อใครที่เด็กที่วัยรุ่นที่เอาไปประกอบการเองนะครับเรายังไม่รู้นะ ลองทำให้ดูกันเลย
แข่งนะ
นี่ครับแล้วเราก็ขยับให้มันขยับได้อย่าให้มันหลุดนะครับ
มันไม่แข่งเลยสักทีเดียว ลูกแตะกับว่าแข่ง
ถ้ามันขยับไม่ได้เราก็ขยับใหม่ จากนี้ทำยากท
ตัดเลย
ำลอยๆกลัวมันตกไง <laughs> กลัวมันตกอ่ะอันนี้หนึ่งตัวละเห็นไหมอยู่ด้านล่าง ครับด้านล่างหนึ่งตัวละ ต่อไปอีกตัวจะอยู่ข้างบน แหวนตัวล่างเนี่ยจะไม่มีหนังสือนะครับจะเรียงฝั่งไหนก็จะเรียงฝั่งไหนก็ได้นะครับ ไม่มีบนล่างนะครับใส่ได้เลย นี่ครับพอครบ2ตัวแล้วเป็นงี้นะครับจะเป็นงี้ ด้านที่เป็นฟันด้านที่เป็นช่องว่างเนี่ยอย่าให้มันตรงกันนะครับพยายามอย่าให้มันตรงกันแล้วแหวนทุกครั้งต้องขยับได้ต้องไม่ตายนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ตกไปไหนแล้ววะ ต่อไปนะครับแหวนตัว2นะครับแหวนตัว2จะเป็นแหวนสีดำ นะครับสีดำนะครับแหวนตัว1จะเป็นสีเทานะครับแหวนตัว2จะมีตัวหนังสือตัวนี้ ก็จะมีตัวหนังสืออยู่ ตัวหนังสือจะอยู่ด้านบนนะครับอีกฝั่งจะไม่มีนะครับอีกฝั่งจะไม่มี นะครับ แหวนตัว2จะเป็น RN นะครับแหวนตัว1จะเป็นตัว R เฉยๆแบบนี้ ตัวหนังสืออยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ แหวนตัว2หมายถึงแหวนที่อยู่ตรงกลางนี้ตัว2เรานับบนลงมานะครับตัวหนังสืออยู่บนครับตัวหนังสืออยู่บน
ใส่เสีย
อึ๊บเดี๋ยว มันจะแข็งนิดนึงนะครับแหวนตัว2จะแข็งนิดนึง นะครับตัวหนังสืออยู่นี้นะครับ ตัวหนังสือนะครับแหวนต้องขยับได้ทุกครั้งนะครับ ต่อไปตัวหนึ่งก็เช่นกัน นะครับตัวหนึ่งก็เช่นกันนะครับตัวหนังสืออยู่บนพยายามอย่าให้ฟันมันตรงกันเวลาประกอบนะครับอย่าให้ช่องว่างมันตรงกันไม่ใช่ฟันอย่าให้ช่องว่างมันตรงกันนะครับเวลาประกอบ นี่ จบตัวหนังสือแบบนี้ทีนี้ก็ประกอบได้ โอเคครับ หลังจากที่ประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ทุกอย่างนะครับใส่ทุกอย่างในชุดนะครับ เรือนคอเลใส่หมดแล้วครับเสื้อฝาใหม่หัวเทียนเปลี่ยนให้ใหม่นี่ของเดิมของเดิมครับของเดิมอยู่นี่ นะครับ เรือนเดิม กงปะเกนนะครับคอกองปลดคลัตช์ นะครับ ลูกสูบนี้ ลูกเดิมนะครับลูกเดิม มีรอยติดมานะครับติดหมดเลยเนี่ย นะครับ นี่หัวเทียนเดิมนะครับ หัวเทียนที่เขาใส่มาไม่ใช่หัวเทียนเดิมครับเป็นหัวเทียนที่เขาใส่มานี่ปั๊มติ๊กเดิมนะครับที่ใส่ไปเป็นปั๊มมอเตอร์ 5.5 นะครับโซ่ลิ้นเดิม อันนี้หัวฉีดเดิมนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับดูสภาพ <laughs> โอ้โห ใช้คุ้มจริงนะครับตอนนี้พอใส่สะพานเสร็จไอตัวยางกิ้งนี้ก็ไม่ได้ใช้ละนะครับใส่สะพานปุ๊บก็จะจบเลยนะครับใส่สะพานก็จบนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวลองฟังเสียงกันหน่อยเอ้าเสื้อฝาเดิมลืม ฝาเดิม นี่ครับเสื้อฝาเดิม เสื้อฝาเดิมวาล์วเดิมนะครับสภาพ ก็ผมว่าก็คุ้มอ่ะที่จะเปลี่ยนนะครับที่จะเปลี่ยนละ ลองฟังเสียงแล้วคันนี้ remap นะครับ remap ไปด้วยนะครับเพราะว่าในชุดเป็นกล่องหมกใช่ไหมเดี๋ยวเรา remap ให้ดีกว่านะครับ เสียงกระจกดังไหม ท่อเป็นท่อพาหมกนะครับพาหมก ยางใหญ่ครับดูยางเดิม 110i นี่สภาพตลอของจริงเลยวัยรุ่นอินโด <laughs> ทรงอินโด แล้วนี่รันดินไปก่อน พลังท้ายสั่นนะ พลังท้ายสั่น ก็คันนี้ทำไป รวมค่าแรงก็งบอยู่ที่ 7,800 นะครับ 7,800 บาทนะครับทุกอย่างใหม่หมดนะครับใหม่หมด คือสำหรับคนที่รถเดิมๆนะครับแล้วอยากเก็บอะไรเดิมไว้ชุดนี้ก็ตอบโจทย์นะทุกอย่างเก็บของเดิมไว้สามารถกลับคืนสภาพได้หมดแต่ถ้าอย่างคันนี้ไม่ได้เพราะคันนี้มันพังมานะครับคือลูกสูบติดมานะครับก็สมควรเปลี่ยนนะครับแต่ถ้ารถใครที่ขี่ได้ปกติแล้วอยากทำ53แล้วมีพอจะมีงบนะครับพอมีงบประมาณหน่อยก็ทำตรงนี้แล้วเราเก็บของเดิมไว้เวลาคืนสภาพนะครับพอคืนสภาพเสร็จปุ๊บไอ้พวกชุดนี้เราก็ขายให้เพื่อนได้ต่อไปได้นะครับ ดูยางใหญ่นะครับยางใหญ่ตัวนี้ไล่สเตอร์ไป14 30ก่อนนะครับ14 30ก่อนยังไงเจ้าของเราค่อยไปดูไล่กันกับน้ำหนักเจ้าของรถอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมนั่งขี่ก็ สภาพนี้ก็130ได้อยู่นะครับนั่งขี่นะครับใช้ G วัดนะครับแต่อันนี้ไม่มีไมค์ <laughs> สายไมค์ไม่มีผมใช้ G วัดนั่งขี่ประมาณ130นะครับ130นิดๆนั่งขี่นะครับ ผมน้ำหนัก66นะครับนั่งขี่130ยางใหญ่แบบเนี้ยเตอร์14 30เจ้าของน้ำหนักประมาณ50กว่ามั้งนะครับเท่าที่ผมดูนะครับก็น่า จะโอเคเลยแหละนะครับน่าจะได้ลงสเตอร์อีกนะครับยางใหญ่ พลังแค่ยางเล็กล้อซี่เบากว่านี้ไปดีกว่านี้อันนี้ยางโหยางเดิมอะล้อแม็กอะโคตรหนักเลย ตรงรุ่นสภาพนี้ต่อทะเบียนได้ ไปใส่ท่อเดิมต่อทะเบียนได้เลย โอเคนะครับ ใครนะครับสนใจนะครับที่จะใส่ชุดนี้นะครับก็ทักมาทางเพจนะครับคือเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะว่าเป็นชุดนี้นะครับผม ชุดนี้เลยนะครับอย่างที่ขึ้นรูปให้ดูนะครับโอเคใครสนใจก็จัดมา